รีวิวการเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวชิรบรรพตคนเดียวแบบไม่มีรถส่วนตัว ส่วนตัวอยู่ที่ปทุมธานีก็เลยไปที่รังสิตเพื่อขึ้นรถที่ท่ารถตู้ต่างจังหวัดนะคะ ซื้อตั๋วช่อง 49 ที่ไปม.บูรพา แต่เราลงแค่เฉลิมไทยไม่ต้องไปหน้ามอนะ ใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นจากรังสิตถึงแล้วจ้ามาต่อวินมอไซค์กัน หรือใครจะเรียกแกร็บเข้ามาก็ได้นะคะ จะราคาถูกกว่าพี่วินแต่เราหิวข้าวมากคือถ้าไม่ได้กินตอนนี้อีกทีก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเลย ก่อนขึ้นได้ตกลงกับพี่วินแล้วว่าแวะร้านข้าวให้ด้วยนะคะ จะบอกว่าร้านที่พี่วินพามาข้าวอร่อยมากมีหน้าระหว่างรอลูกค้าเยอะเชียวแต่ตอนที่เรารอข้าวอะพี่วินไม่ได้อยู่ด้วยนะ กินเสร็จก็โทรตามให้มารับอีกรอบสงสัยจะไปหารายได้ระหว่างที่รอเรากินเสร็จ วิวข้างทางธรรมชาติสุดๆไปเลย และแล้วเราก็มาถึงจนได้ ส่วนค่าโดยสารนั้น 150 บาทค่ะ การเดินทางมาปฏิบัติธรรมครั้งแรกไม่ได้ยากอย่างที่คิด ออกจะสะดวกสบายด้วยซ้ำเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่อยากมาแต่ว่าไม่ได้มีรถส่วนตัวแบบเรานะคะ หรือใครขึ้นรถที่หมอชิด ถึงชลบุรีแล้วก็ลงที่เฉลิมไทยเช่นกันนะคะเลือกได้เลยว่าจะนั่งแกร็บหรือวินมอเตอร์ไซค์เพื่อเข้ามาที่วัดก็ได้ทั้งนั้นแต่ถ้ามาหลายคนเรียกแกร็บจะสะดวกกว่าและประหยัดกว่าค่ะ เรามาทั้งหมด 5 วัน เป็น 5 วันที่คุ้มมากๆ ลดโซเชียลได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น แถมยังได้ข้อคิดหลายอย่างกลับไป รวมถึงกัลยาณมิตรที่ได้พบพานกัน ถึงจะมาคนเดียวแต่ได้เพื่อนใหม่กลับไปเยอะมากๆเลยค่ะ มีโอกาสจะกลับไปบ่อยๆ อย่างแน่นอน